มารีวิวกลุ่ม Mercenary ทหารรับจ้างกันบ้างนะครับ ซึ่ง Flame Sorceress นะ นักเวทไฟเคยรีวิวไปแล้วก็จะเหลือ Nightingale เป็นแม่บ้านสาย heal นะครับ กับ Stormbreaker มือขวานสายตีหมู่ Stormbreaker จะเป็นสายเบเกอร์ดาบแดง ความสามารถ trait จะเป็นการเพิ่ม damage ของ AOE นะครับ ตั้งแต่ 15%จนถึง 25%ที่ 5 ดาว แล้วก็จะสร้าง damage เพิ่มเติมนะครับเป็น AOE 1 ช่องรอบตัว เป็นช่องสี่เหลี่ยม 9 ช่องนะครับ กรณีที่เราสามารถสังหารศัตรูได้ ตั้งแต่ 40%นะครับไปจนถึง 60%ที่ 5 ดาว โจมตีปกติเป็น physical นะครับ แล้วก็มีท่าตั้งต้นเป็น AOE 90%ก็คือเป็นสี่เหลี่ยม 9 ช่องนะครับ แล้วก็ปิดผนึกการ heal 2 turn ท่านี้ข้อเสียคงจะเป็น cooldown นานถึง 3 turn ด้วยกันนะครับ ที่ rank 1ผมมาฝั่งซ้ายไปนะจะเป็น buff นะครับที่เพิ่มพลังโจมตีนะครับขั้น 2 20%แล้วก็ต้านทาน debuff นะครับประเภทลดพวกค่าโจมตีต่างๆนะ เป็นเวลา 2 turn ซึ่ง skill นี้ผมไปลองใช้แล้วมันเป็น skill buff นะครับระยะ 3 ช่องก็จริง แต่ว่า buff ได้แค่ตัวเดียวนะ ถือว่าไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ที่อัพมา แล้วก็ cooldown นานถึง 3 turn ด้วยกัน กับฝั่งขวาจริงๆก็เป็น passive ที่ดีนะครับ เพราะว่าทำให้เอฟเฟกต์ด้านลบของ Injure นะครับกับ Dying เมื่อเลือดต่ำกว่า 70%กับ 30%เนี่ยไม่มีผล ซึ่งจริงๆก็ถือว่าเหมาะกับตัวที่ต้องรับ damage นะครับแล้วก็โจมตีเป็นหมู่แบบนี้ rank 3อัพ passive ฝั่งซ้ายทำให้การโจมตีนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ หรือว่า skill นะครับจะเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะครับเป็น 20%เป็น AOE 9 ช่องรอบตัวเช่นกัน ส่วนทางขวาจะเป็น skill active นะครับที่พุ่งเข้าหาศัตรูในระยะเส้นตรงนะครับสูงสุด 3 ช่อง แล้วก็เป้าหมายเดียว สร้าง damage แค่ 30%แล้วก็ทำให้พวกที่สะท้อน damage ระยะไกลนะครับใช้งานไม่ได้ ก็ถือว่าเป็น skill เคลื่อนที่ที่ดีนะครับแต่ว่าไม่เหมาะกับตัวนี้ที่มันเป็น skill AOE เป็นหลักนะครับ rank 5ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็น reaction ที่ลด damage ลง 8%แล้วก็สามารถ strike back นะครับเคาน์เตอร์ได้ 45%เป็น AOE รอบตัว เป็นสี่เหลี่ยม 9 ช่องนะครับ ใช้ได้ 1 ครั้งต่อ 1 ราว ส่วนทางขวานี่เป็นการลด damage นะครับ 8%แล้วก็มี buff นะในส่วนของลด damage เพิ่มอีก 20% 2 turn rank 7ฝั่งซ้าย skill ที่สามารถพุ่งเข้าไปหานะครับในระยะ 3 ช่อง แล้วก็สร้าง damage นะครับเป็นพื้นที่ 9 ช่อง 60% Physical แล้วก็ไม่สามารถบล็อกได้ นอกจากนั้นหลังจากที่โจมตีเสร็จสิ้นนะครับจะเพิ่มการป้องกันทั้งกายภาพแล้วก็เวทมนต์นะครับ 40% 2 turn ข้อเสียของ skill นี้ก็คือ cooldown นานมากถึง 5 turn อีก skill หนึ่งฝั่งขวาก็ดีนะครับเป็น AOE นะครับแต่ว่าก็คือ 2 ช่องด้านหน้านะครับแล้วก็ถ้าเกิดโจมตีใส่ตัวที่บาดเจ็บนะครับเลือดต่ำกว่า 70%เนี่ยจะปิดผนึกการคืนชีพแล้วก็ปิดผนึกการ heal ที่ rank 9นะครับให้เลือกฝั่งซ้ายที่โจมตีปกตินะครับแล้วการโจมตีถัดไปนะครับจะเพิ่มขึ้น 15%ส่วนฝั่งขวาเป็นการเพิ่ม damage pure ๆ 110%ซึ่งการเพิ่ม damage 15%ของถัดไปเนี่ยก็คือมันจะเพิ่มให้กับ skill นี้นะที่เป็นการโจมตีต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ เท่ากับว่าตัวนี้นะครับที่เน้น skill หมู่เนี่ยถ้าไม่นับ rank 1นะครับที่ไม่ค่อยได้ใช้ทั้งคู่เนี่ยแล้วก็ไม่มีสล็อตได้ใส่นะครับก็จะเป็นฝั่งซ้ายเพิ่ม damage เสริมนะครับแบบตีหมู่ เคาน์เตอร์แบบตีหมู่ แล้วก็ skill ตีหมู่แบบพุ่งได้ กับการโจมตีปกตินะครับทำให้การตีหมู่ถัดไปแรงขึ้น Setting skill ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือมีตีหมู่ตั้งต้นอยู่แล้วนะครับ ที่ปิดผนึก heal แล้วก็ skill buff ที่ไม่ได้ใช้ก็เปลี่ยนไปเป็นการพุ่งนะครับ ตีหมู่ กับ passive เสริมการตีหมู่นะครับ ทุกๆ การโจมตีของคุณจะมีการโจมตี 9 ช่องให้เพิ่มเติมด้วย เมื่อรวมกับ trait แล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวตีหมู่ที่แรงที่สุดนะครับยิ่งถ้าเกิดฆ่าได้ก็จะได้ damage ตีหมู่ 9 ช่องเพิ่มเติมอีกนะ Nightingale นะครับแม่บ้านสาย Watcher ความสามารถ trait นะครับก็คือเป็นด้านตรงข้ามกับ Stormbreaker เมื่อกี้เลยนะก็คือต้าน damage AOE นะครับตั้งแต่ 10% ไปจนถึง 30% และทำให้พรรคพวกของเรานะครับในระยะ 6 ช่องรอบตัวเนี่ยกรณีที่ dying นะครับใกล้ตายเลือดต่ำกว่า 30% นะครับจะเพิ่มการรอดตายได้เพิ่มขึ้นก็คือเพิ่มระยะการเดินนะครับ 1 ช่อง speed 150 ที่ 2 ดาว buff ที่เพื่อนเราได้รับนะครับกรณีใกล้ตายจะเพิ่มเติมในส่วนของลด cooldown skill นะครับอีก 1 turn ที่ 3 ดาวระยะการเคลื่อนที่จะเพิ่มเป็น 2 ช่อง ที่ 4 ดาว speed จะเพิ่มขึ้นเป็น 200 แล้วก็ที่ 5 ดาวนะครับ buff cooldown skill จะลดลงถึง 2 turn ก็พูดง่ายๆว่า Nightingale เนี่ยเป็นตัวที่สามารถรักษาชีวิตให้กับเพื่อนเราได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ การโจมตีปกติเป็นเวทมนต์ระยะ 2 ช่อง skill ตั้งต้นจะเป็น skill heal ที่ดีมากๆนะครับ1เป้าหมาย 80% HP ใช้ cost แค่ 2 แต่ว่าระยะค่อนข้างสั้นนะครับก็คือต้องอยู่ติดกับตัวนางเลย 1 ช่อง ซึ่งจะบอกว่า skill ประเภทที่ heal เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเนี่ยมันดีมากๆนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มพวกค่าพลังโจมตีเวทหรือพลังโจมตีกายภาพนะครับ ตามแต่ชนิดของตัว heal อันนี้การ heal จะยิ่งแรงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดไป heal กับพวกตัวที่เป็นพวกสายแทงที่ HP เยอะๆนะครับ แต่ข้อเสียก็คือจะไม่มีทาง heal ได้เต็มนะ เพราะว่า 80% HP คือมันจะเหลือ 20%ที่จะไม่ขึ้นนะครับ จะต่างกับกรณีที่การ heal เป็นพวกตาม F Attack กับ Physical Attack นะที่สามารถ heal เต็มได้ การอัพ skill ของ Nightingale หลักๆจะมี 2 สายด้วยกันนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายจะเป็นสาย heal เต็มรูปแบบนะ ที่ rank 1นะครับจะเป็นการ heal instant เพิ่มอีก 30% แต่ท่านี้มี cooldown ถึง 3 turn นะครับ rank 3ฝั่งซ้ายเป็น auto heal เหมือนกับ Angel นะครับในระยะ 3 ช่อง แต่ว่าอันนี้จะอิงตามพลังโจมตีเวทของนางนะครับ ให้กับตัวที่เลือดน้อยที่สุด ส่วน rank 5เป็น reaction เอาชีวิตรอดของ Nightingale นะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นการลด damage 30%แต่ว่าใช้ได้ครั้งเดียวต่อ1ราว ส่วนฝั่งขวาจะเป็นการต้านทาน skill DoT นะครับ พวกไฟไหม้พิษอะไรพวกนี้นะครับที่ลดเปอร์เซ็นต์เลือดนะ ต้านทานได้ถึงครึ่งหนึ่ง ซึ่งผมก็เลือกฝั่งขวานะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ unique กว่า rank 7ฝั่งซ้ายจะเป็น heal instant เพิ่มเติมนะครับอีก 20% HP แล้วก็เพิ่มการ regeneration นะครับ ก็คือ recovery ให้ 20% HP นะครับตอนสิ้น turn กับลด damage ขั้น 3 30%นะครับเป็นเวลา 3 turn cooldown 3 turn เท่ากันนะครับ ส่วน rank 9ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นการเพิ่มปริมาณการ heal อีก 15%นะครับเวลาโจมตีปกติ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นกึ่งๆตัว damage นะครับแล้วก็ตัว debuff ด้วยก็คือ ที่ rank 1นะครับจะเป็นการโจมตีแบบเจาะเกราะนะครับ 30% ของ HP แล้วก็มีการ debuff นะครับลดพลังโจมตีศัตรูลง 20% 2 turn ในระยะ 3 ช่องรอบตัว ที่ rank 3ฝั่งขวาจะเป็น instant นะครับแปะ sleep ได้ถึง 2 turn ที่ rank 7ฝั่งขวาจะเป็นการปาขวดเป็นพื้นที่นะครับ 9 ช่อง แล้วก็เป็น damage ที่เจาะทะลุทะลวงนะครับเป็น HP เปอร์เซ็นต์ 10% แล้วก็สร้างพื้นไฟด้วยนะครับใน 9 ช่องนั้นนะเป็นเวลา 2 turn ซึ่งจะไป combo กับพวกสายตัวเวทไฟได้ด้วยนะ แล้วก็ rank 9ฝั่งขวาจะเป็น skill โจมตีที่ปิดผนึก active skill ต่อศัตรูที่บาดเจ็บนะครับ 70%ลงมา ก็แล้วแต่จะเล่นเลยนะครับ ในกรณีที่เล่นฝั่งขวาเนี่ยก็คือจริงๆแล้ว skill heal ท่าแรกเนี่ยมันก็ heal ได้ค่อนข้างจะเต็มหลอดอยู่แล้ว ส่วนของผมที่จะเล่น Nightingale นะครับเป็นสาย heal เต็มรูปแบบนะ ก็จะมีอีก2 skill เพิ่มเติมคือ heal แบบ Regeneration นะครับแล้วก็เพิ่มการต้านทาน damage กับ Auto Heal หรือใช้เป็นผ้าพันแผลก็ได้นะครับ เพิ่มเติมอีก 30% HP ลักษณะการเล่นของ 2 ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ Stormbreaker ก็คือพุ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับ แล้วก็โจมตีเป็นหมู่ 9 ช่องรอบตัว แล้วก็มีการโจมตีเสริมนะครับเป็น 9 ช่องรอบตัวเช่นกัน แล้วก็มีการเคาน์เตอร์รอบตัวนะครับ ส่วน Nightingale ก็จะเป็นการรักษาชีวิตเพื่อนนะครับ การ heal เพื่อเสริมการลด damage แล้วก็การ heal เป็นเปอร์เซ็นต์เลือด ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกลุ่มทหารรับจ้างตัวทองระดับ Epic สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ